น็อกหนึ่งเพื่อน
สวยเพื่อน
เพื่อนตายเพื่อนตายแล้วเพื่อน
สวยเพื่อน
น็อกแตกหมด
Quadra kill.
มาเด
สวย้
มาเด้
เพื่อนนะโคตรโหดเลย
นายก็โหดเพื่อนนายตึงมากเลยน่ะเล่นด้วยกันมันต้องบอกจุดแบบนี้เพื่อนจะได้ไม่ตาย
So no one take it personal. Duck a dill dill dill, sell a boy get killed. Duck a dill dill dill, you better sign on no will. Duck a dill dill dill, a boy get killed. Duck a
เอ๊ผู้หญิงผู้ชายวะซูเปอร์โฟ เพื่อนตามมาเพื่อนอย่าไปคนเดียวเชื่อเรา
มันมีหลายตีนะเพื่อนเพื่อนไว้เหรอ
สู้ได้สู้ได้เราอยู่สองคนเราอย่าไปกลัวมันนายชื่ออะไรเพื่อนเราจะได้เรียกนายถูกนี่ไงเพื่อนมันอยู่นั่นน่ะ โอ้ยเพื่อนช่วยเราด้วยมันเจ็บมากเลยเพื่อน
แตกไหมเพื่อน
สวยอู้เพื่อนนายตึงจังเลยเพื่อนเพื่อนระวังระวังมีตัวมา
หมดตีเพื่อน
โอ้โห เพื่อนทำไมนายเล่นตึงจริงเลยอ่ะเพื่อนข้างบนหัวเรามีตัวเพื่อนเราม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 า
โอเคเดี๋ยวเราไปช่วย
เร็ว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 มันยิงกันอยู่เดี๋ยวยิงไม่ทัน โอ้ไม่น็อกได้ไงอ่ะ โอ๊ยติดโอ๊ยติดโอ๊ยติด โอ๊ยจะตายแล้วเราติดอ่ะ เพื่อนเร็วเพื่อนเจ็บทุกตัวเลยเพื่อนเพื่อนนายไม่มาสวยเพื่อน
แตกเพื่อนแตก
เราอยู่ข้างล่างเอาเพื่อนเราซุบนะก่อนเราซุบ
หมดตีเพื่อนหมดตี
ซุบเรา ไม่ไม่ซุบเราก่อนมันมีตัวหลังมาอย่าอย่าออกไปอย่าออกไปอย่าไปฟาร์มศพเราสิ เราไปชุบเรานั่นไงมัน มันจะไปชุบเพื่อนมันจะไปชุบเพื่อนใจเย็นชุบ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 ก่อนชุบชุบมันไม่เห็นนายชุบเรา สวยเพื่อนสวยเราดูให้เราดูให้ คือเพื่อนมันมาตอนที่แบบว่าเรายิงเจ็บมากๆแล้วทุกตัวเลยอะ นายนี่โชคดีจังเลย damage เราเยอะมากแต่เราไม่ได้ kill เลยอะนายมาซ้อนเราช้าเหรอเพื่อนเรายิงเจ็บหมดแล้วนายมาช้า
เราเก็บหมดหมดแล้ว
นายเก็บหมดสิก็เรายิงเจ็บแล้วนายมาช้าไงนายชื่ออะไรนะเพื่อนนายชื่ออะไรนะ
นี่โฟกัส
โฟกัสเหรอ
นี่คิด
อู้นายใจดีจังเลยอู้ขอบคุณค่ะเพื่อน อู้ หู ไปเพื่อนไปอู้นายได้ห้าหก kill เลยมั้งเนี่ยใช่ไหม
ห้าคิวเพื่อน
อู้เพื่อนตึงจังเลยเราไม่ได้สัก kill เลยอะ ตามเรามาโฟกัสตามเรามาโฟกัสนายเล่นอยู่พัดลมเหรอนายเอาพัดลมออกได้ไหมอะเราไม่ได้ยินเสียงนายเลย
แป๊บนึงนะรอเพื่อนเกิด
เพื่อนข้างหน้ามีคนยิงกันเพื่อนไปแจมไปแจมเออได้ได้มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
เราก็มีเก็บเสียง เดี๋ยวแป๊บนึงต้องหามุมเลงก่อน
เฮ้ยทำไมเรายิงไม่ออกวะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ ยิงเพื่อนยิง ไประวังตัวอยู่ในตู้นะ มีตัวในตู้
มีตัวในตู้ในตู้แตกในตู้แตก
โอ้ย โอ้ยมันยิงเรา มันยิงเราโอ้ยก่อนเราแตกเลย
แตกหนึ่งแต้มแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
อู้นายตึงจังเลยอ่ะ โอ้เพื่อนเราเจ็บอ่ะดูดูดีอ่ะกอดแตกเลยเยื่อมันยิงหนีเราเพื่อน น้องหนึ่งเพื่อน
สวยเพื่อน
เพื่อนตายเพื่อนตายแล้วเพื่อนเพื่อนจะมี
สวยเพื่อน
ice wall ไหมอ่ะเราขอ ice wall ได้
อันนี้ของเยอะมากเลยเพื่อนอันนี้ไอวอลเยอะมากเพื่อน
อู้เอาเอาเราไม่มี ice wall สักลูกเลยไหนอ่ะนายเก็บไปหมดเลยอ่ะแบ่งเราด้วยเด้
โอเคมันเลยเยอะเลย
โอ้โห
เก็บหมดเลย
โอ้โหคนนี้ของโคตรรวยเลยอ่ะ ไปเพื่อนไปไปไปเร็วไปเร็วโอ้ทำไมนายเล่นดีจังเลยเพื่อนนายเล่นบ่อยหรือเปล่าเนี่ย
เราเล่นเกือบซีซั่นแรก
โอ้โห นายเล่นนานมากเลยเฮ้ยเพื่อนลอยลอยลอยไปเก็บไอ้ดรอปอยู่เพื่อน น้องหนึ่งโอ้โหกว่าจะตาย
สวยเพื่อนสวย
แตกหนึ่งเพื่อนแตกแตกแตก อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นอยู่ข้างหน้าเรา
เยี่ยมมากเลยเพื่อน ตัวบ้านเพื่อนตัวบ้าน
ไหนลังไหนลังไหนเพื่อน
หลังนู่นเพื่อนหลังนู่น
ยิงโอ้นายบุกเลยเหรอทำไมนายโหดจังเลยอ่ะนั่นไงนายโดนยิงแล้วใครยิงนายเดี๋ยวเราช่วย ใครมาบังอาจยิงเพื่อนเรา เอาเพื่อนเอาบวกบวกเพื่อนบวก ตายไหมเพื่อน
ตายเพื่อน
อยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน
สวยเพื่อนเพื่อน
เราช่วยนายนะเนี่ยเพื่อนนายเกือบล้มแล้วเพื่อนมีตัวมา โอ้โหไม่ตายได้ไงอ่ะ ตายซะเถอะ ตายซะเถอะอ้า เพื่อนเอาเพื่อนยิงโอ้ยเพื่อนหลังมา เดี๋ยวเรายิงตัวนี้ให้ น็อกแตกหมด
Quadra kill.
เหลือตัวข้างล่างเพื่อน
สวย
ตัวข้างล่างโดนลัด
หลังเพื่อนหลังหลังหนึ่งหลังหนึ่ง
ข้างล่างโดนลัด
แตกเพื่อนแตกแตกหลังแตกหลังแตกหนึ่งเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ไหนมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่อยู่ตรงไหนนั่นไงมันวิ่งแล้วเอาเพื่อนเอาเอาเอา
หลังหนึ่งหลังหนึ่งเพื่อนหลังหนึ่ง
เดี๋ยวมันจะ ได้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 เดี๋ยวมันวิ่งเข้าวงแน่นอนเพื่อน อู้นายนี่เล่นคบกับเราดีมากเลยนะเนี่ยเพื่อน เราชอบว่ะเราชอบคนที่พูดรู้เรื่องอย่างเงี้ยแหละเพื่อนลงมาเพื่อนลงมาเพื่อนเดี๋ยวเข้าวงไม่ได้เพื่อนมีตัวข้างหน้าเรา เพื่อนเพื่อนเห็นไหมน่ะทุกคนโอ้เพื่อน โอ้โห
นั่นนี่เพื่อนมันกำลังปั๊มยา
ตูมไม่โดน เพื่อนมันเข้าไปข้างในเพื่อน โอ้ยเพื่อนมันใส่ลูกซองเราเจ็บเพื่อนช่วยเราด้วย มาเด
สวย้
มาเด้โอ้เราเกือบตุยเพื่อนถอยมามีตัว
เพื่อนนั้นโคตรโหดเลย
นายก็โหดเพื่อนนายตึงมากเลยน่ะ
อยู่ในบ้านเหลือง
เหลืองไหนมีตั้งหลายเหลือง
เหลืองหน้าใน
โอเคเพื่อน
เหลืองหลังสุดท้ายเพื่อน ยิงเลย
มาเด้น้องหนึ่งเพื่อน
สวยเพื่อน
แตกหนึ่งเพื่อนว่ะไปดีไปดีไปดีเล่นด้วยกันมันต้องบอกจุดแบบนี้เพื่อนจะได้ไม่ตายโอ้ยเพื่อนมี ตัวอยู่ใกล้เราอยู่หน้าเรานี่ไงเพื่อนมา
วันนี้แหละ
โอ้ยนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อน แตก
สวยเพื่อน
สวย
เยี่ยมเลยสู้
เพื่อนด้วยสบายเนี่ยสบายมาแล้วเพื่อน
เพื่อนไม่ต้องปั๊มยาเพื่อน
ไหนเพื่อนใครโอ้ยเพื่อนไม่ทันแล้วเออเพื่อนอยู่ตรงนู้นตรงนู้นยิงกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนตรงนี้เห็นไหมไอ้สปอร์สองถ้วยอ่ะ ตายแล้วแน่เลยเพื่อน
เห็นเพื่อนเห็นเพื่อน
อุ้ยวงอยู่กับเราด้วยสวยนี่เห็นไหมน่ะเห็นไหมหลังเราหลังเรา
ซ้ายซ้ายเพื่อนขวาซ้ายซ้าย
เราช่วยยิงนายมันนี่ไงวิ่งมาแล้วแตกหัวแตก
สวยเพื่อน
โอ้สนุกจังเลยสนุกจังเลยเพื่อนเราต้องเข้าวงนะเพื่อนไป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 
อุ้ย
ทางนี้เพื่อนทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
เพื่อนไม่ต้องเรามีที่ดีดอยู่
โอ้โห ของเยอะเพื่อนเรารวยยังไงเราต้องชนะแน่นอนเพื่อนรัก
เราไม่รู้มันอยู่บ้านตรงนั้นเพื่อนบ้านหลังสุดท้าย
เอ้ยนี่ไงมันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้านเราเห็นแล้ว เออมันมันวิ่งขึ้นบนลูกวิ่งขึ้นรูปปั้นเพื่อนสองตัว เพื่อนมันจะน็อกแล้วเพื่อน ขึ้นมาเด้หัวแตกเด้น้องหนึ่งน้องหนึ
สวยเพื่อน่
ง แตกแตก
โอ้
โอ้ยโอ้ยเพื่อนเราเจ็บเพื่อนเราเจ็บ
เพื่อน ไปโอ้โหเพื่อนทีมเรามันตึง
ที่เรามันตึงอะเพื่อนตึง
เพื่อนทีมเรามันตึงใช่ทีมเรามันตึง
เหลือสองตัวเพื่อนเพื่อนโดนใครนั่น
มีใครล้มเราได้
นายมีตัวอยู่บนหัวนะระวังนะเพื่อน โอ้ยเพื่อนระเบิดเพียบเลยระเบิดนายเหรอเพื่อนวงบีบแล้วเพื่อนระวังเพื่อนจะตายนะ
อะไร
ออกมาเดี๋ยวเราช่วยยิงออกมาเลยเหลือสองสองวะเนี่ยออกมาดิวะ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 
เพื่อนตัวนึงเพื่อนตัวนั้นตัวนั้น
ตัวนั้นตัวไหนเพื่อนเราไม่เห็นมันเลย
อยู่บ้านนี้แหละที่เราปาระเบิดไป
โอเคเพื่อน
นี่ไงเพื่อน
ก็มาเลยเพื่อน
สวยเพื่อน
เพื่อนตึงมากเลยเพื่อน สุดยอดเพื่อน นายคนตึงเลยเพื่อนเพื่อนรักโฟกัสเพื่อนรัก สุดยอดเลยโอ้ยดีมาก
โอ้ ชนะแล้ว
เย้ ได้ได้กี่คิวเพื่อน โอ้เราได้สิบคิวเลยดู damage เราเยอะมากเลย คนดู พี่ชอบมากเลยเนี่ยเห็นไหมคือแบบบอกจุดว่ามันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนี้เวลาเล่นทีมมึงต้องพูดเหมือนน้องคนนี้ไว้เข้าใจไหมคนดู